หินอ่อนกระเบื้องหมอง ยากที่จะจัดการ ไม่จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ลองเครื่องเคลือบกระเบื้องหินอ่อนนี้ เคลือบผิวที่บ้านได้ แข็งมากเมื่อแห้งสนิท ป้องกันการเปรอะเปื้อนต่อต้านเชื้อราต่อต้านการกัดกร่อน ใช้ครั้งเดียวอยู่ได้ 5 ปี
หินอ่อนหมองเงินขัดเงานะ สามารถขัดเงาเพิ่มความสว่างที่บ้านได้ ก่อตัวเป็นคริสตัลที่แข็งมากหลังจากอบแห้ง มีผลกันเปรอะเปื้อนกันน้ำกันกัดกร่อนและเชื้อรา สามารถทนนาน 5 ปีขึ้นไปหลังใช้งานครั้งเดียว